สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับ แอนคุงนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เกม Seven Knights นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาเปิด หาอัศวินกันนะครับ ตอนนี้ผมรวบรวม ruby ได้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่า มันจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ มาอีกแล้ว เสนอขายของนะครับ ก็ปิดไปครับ นี่ก็ขายของปิดครับ เราเล่นสายฟรีครับ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบ กว่าเม็ดนะครับ แต่ว่าผมไปทำคงทำ quest อะไรนะครับ มันก็ได้เพิ่มมาแล้วแหละ แต่ผมยังไม่ได้ไปรับนะครับ ก็เดี๋ยวก็ เราไปรับกันนะครับ ในช่องจดหมายนะครับ ว่า ตอนนี้นะครับ เราจะมีเพชรอยู่ทั้งหมดกี่เม็ดนะครับ แต่ผมคำนวณแล้วละว่ามันน่าจะได้ประมาณ ห้าร้อย เม็ดนะครับ ห้าร้อยกว่าๆนิดนึงนะครับ
May have many good news to deliver.
ก็ อันนี้นะครับ มาก็จะมีของที่เพื่อนๆส่งมาให้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าชื่อเสียงอะไรต่างๆนานานะครับ พอดีผมไปแอดเพื่อนมาเพิ่มนะครับ ก็เลยได้ค่าตรงนี้มาเยอะ เดี๋ยวก็รับก่อนแล้วกันครับ ไอ้ค่าตรงนี้เดี๋ยวเอาไปซื้อพวกกุญจงกุญแจได้ครับ เพราะกุญแจสำคัญนะครับ เกมนี้ครับ เอาไว้ฟาร์มของครับ ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับนี่ อ่า มีกุญแจให้เก็บอีกครับ เก็บให้หมดครับ อันนี้ทำ quest มาหรือไงนี่แหละ ผมจำไม่ได้ละ อ่ะ ได้ทองเพิ่มด้วย แล้วก็นี่ครับ ที่สำคัญครับ ruby ตรงนี้นะครับ ผมจะได้มาจาก เอ่อ การอัพตัวละครนะครับ คือถ้าเกิดเราอัพตัวละครครั้งแรกเนี่ย ในเกมนะครับ มันจะให้ ห้า ruby นะครับ เมื่อถึงเลเวล สามสิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดอัพตัวละครตัวเดียวกันนะครับ ครั้งที่สองอ่ะ มันจะให้แค่สอง ruby นะครับ ตอนนี้ผมก็อัพมาหลายตัวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ได้มาพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยตั้งยี่สิบห้าอันนะ แปลว่า ห้าตัวครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นอีกครับ มีอะไรอีก ก็ จริงๆผมก็ไปทำ quest ต่างๆมาด้วยนะครับ เพื่อจะเก็บของมานะครับ ที่รวบรวมมานะครับ ทั้งหมดนี่นะครับ นี่นะครับ quest นะครับ ก็อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ไอ้สอง quest นี้ก็ได้อีก quest ละสิบ สิบ สิบห้าเม็ดนะครับ ตอนนี้เหลืออีกหน่อยหนึ่งจะครบแล้วนะครับ ก็จะได้อีกสามสิบเม็ดนะครับ ตรงนี้นะครับ สอง quest นะครับ ก็คือสู้กับ monster ที่อยู่ในด่านนะครับ อันนี้ ก็ทำ quest เหมือนกันครับ ได้รางวัลชื่อเสียงครับ ต้อง ห้าสิบอันเนี่ย เดี๋ยวเก็บไว้ซื้อของได้ครับ ส่วนอันอื่นก็ยังไม่เสร็จครับ ค่อยๆทยอยทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบต้องร้อนครับ มี quest ให้ทำเยอะครับ เกมนี้นะครับ อันนี้
There are more quests left to achieve.
เป็น ภารกิจนะครับ รายวันนะครับ ผมทำหมดแล้วครับของวันนี้นะครับ แล้วก็รายสัปดาห์นะครับ รายสัปดาห์ก็ส่วนมากจะให้เป็นเงินซะมากกว่าครับตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยให้เป็นเพชรสักเท่าไหร่นะครับ เป็นเพชรน้อยนะครับ ก็จะโอ้รายเดือนนี้เก็บกันนานครับ ยังยังไม่ครบครับตอนนี้สามร้อยเก้าสิบหกครับ
There are more quests left to achieve.
กดผิดกด ผิดครับ ทีนี้เพชรที่ผมได้มานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือจากการเพิ่มเพื่อนนะครับ ใน Facebook นะครับ ตอนนี้มี ห้าสิบ คนก็จะได้ทั้งหมดนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ดนะครับ ตอนนี้ผมรับไปแล้ว สามสิบ นะครับ เหลืออีก หนึ่งร้อยสิบ เม็ดนะครับ ยังไม่ได้รับนะครับ อันนี้รับ เอ้ย ส่งของให้เพื่อนก่อนนะครับ ก็คือวิธีการแอดเพื่อนผมก็เข้าไปที่เว็บไซต์ Seven Knights Official นะครับ ใน ไลน์ นะครับ แล้วก็ไปแอดเพื่อนจากในนั้นมานะครับ ก็เป็นเพื่อนที่เล่นเกมนี้ด้วยกันนะครับ ก็จะเอาไว้ส่งของหากันนะครับ อันนี้นะครับ เวลารับแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าไปอยู่ในกล่องของขวัญของเรานะครับ เราก็ต้องไปรับใน ไม่ใช่ดิ ในซองจดหมาย ไม่ใช่กล่องของขวัญ ในซองจดหมายนะครับ นี่นะครับ อีกร้อยสิบเม็ด
Maid brought you some mail.
นะครับ ก็พอดีได้ห้าร้อยกว่าๆนะครับ ห้าร้อยสิบหกเม็ดนะครับ ก็พอสำหรับการเปิด สองร้อยห้าสิบสอง ครั้งนะครับ แล้วทำไมผมถึงเปิดในช่วงนี้ครับ เพราะช่วงนี้มันจะมีกิจกรรมของ เอ่อ ตัวไนท์นะครับ รูดี้ไนท์เนี่ยที่ผมอยากได้อยู่นะครับ ไอตัวนี้อะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูในคู่มือหน่อยครับ เอ่อ อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวน่าจะเป็นตรงนักผจญภัยนะครับ เมื่อกี้นะครับ อ๋อ นี่ครับ ชื่ออะไรเอ่ย เฮเวนเนียนะครับ
I owe the victory to my sword.
เฮเวนเนียนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งนี่อะไรเนี่ย ไปดูครับ เปิดคู่มือครับ ยังไม่เจออยู่ไหนเอ่ย อืม หาดิ อ๋อ อยู่ข้างล่างครับ ชื่ออะไรเนี่ย อ๋อ เจนนะครับ เป็นนักฆ่านะครับ แล้วทำไมต้องมาเปิดในช่วงนี้นะครับ ก็ จริงๆเนี่ยนะครับ คือมันเป็นช่วงกิจกรรมนะครับ ก็คือถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับ คือเปิดตั้งแต่สี่โมงนะครับ ถึง เอ้ย ไม่ใช่ตีสี่ถึงหกโมงเช้า แล้วก็สิบโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับ ก็ผมก็ไปเทียบเวลาแล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นประเทศไทยก็คือประมาณ ไม่เกิน ห้าทุ่มนะครับ อืม ตอนนี้มันก็ใกล้ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวผมก็ต้องเปิดแล้ว เพราะกิจกรรมมันมีถึง วันที่ยี่สิบเก้าเองนะครับ เมื่อกี้นะครับ ที่ดูนะครับ ก็วันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาอีกวันเดียวนะครับ กิจกรรมก็จะหมดไปนะครับ นี่นะครับ ทีนี้พอหมดไปแล้วก็ไม่รู้จะมีกิจกรรมอะไรมาใหม่ แต่แต่ลูดี้มันจำเป็นไง เพราะว่ามันเป็นตัวแทงที่แข็งแกร่งนะครับ มาเรามาเปิดกันเลยดีกว่า นะครับ
Oh my, you need some new items.
เสนอขายของตลอดครับ ปิดครับ มาเปิดเลยครับ สิบเอ็ดใบจะได้อะไรมาบ้างนะครับ เปิดหมดเลยครั้งเดียว เปิดทีละใบดีกว่าครับ โอ้โห แต่ละตัว เห็นแล้วลมแทบใส่ ไอใบสีเทาๆนี่คงไม่ต้องลุ้นแล้วครับ ไปลุ้นอีกสองใบ ที่เหลือดีกว่า โอ้โห อะไรเนี่ย น่าเศร้าครับ เอาเปิดอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย ตาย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  อีกสิบเอ็ดใบ อืม ไม่ต่างจากเดิมเลย เปิดก่อนเลยมา ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ ตัวนี้ sniper ยังพอได้อยู่ ที่เหลือนี้ ไม่ต้องหวัง สามดาวล้วนแน่นอน โอ้ บ้าไปแล้ว โอ้ ลมจะใส่ ออกครับ โอ้ ได้ quest อีกหนึ่ง quest ครับ อะไรวะเนี่ย มาดูครับ ตัวที่เราได้นะครับ ไอตัวที่เราได้ใหม่เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายตกใจอยู่นะครับ เนี่ยครับ ทั้งหมดเนี่ยครับ เยอะพอสมควรครับ เท่าไหร่นะ ยี่สิบสองตัวมั้ง มี สี่ดาวอยู่สี่ตัว ที่เหลือสามดาวเรียบ อืม ไอไหนนะสี่ดาว อ๋อ มี sniper ตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ผมไม่มีตัวที่สูงกว่าสี่ดาวเลยนะเนี่ย โอ้ เฮเลเนียนี่ผมมีแล้วด้วยนะเนี่ย อืม ซ้ำกันอีก โอ้ อะไรนี่ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ อืม โอ้ ใช่ผมมีเฮโรเนีย สี่ดาวนะ ช้ำสุดๆ อะไรวะเนี่ย อืม โอ้เหลืออีกสิบหกเม็ดครับเพชร เดี๋ยวเก็บใหม่ครับ เพชรนี่ดีนะครับ เกมนี้มันหาไม่ค่อยยากมากนะครับ
Hello, welcome to my shop.
โอ้เดี๋ยวลองเปิดโดยใช้นี่ดูอีกทีครับ เผื่อจะฟุกได้ห้าดาวมาสักตัว นะครับ โห และไอ้นี่ที่บอกว่า การันตีสี่ดาวนี่ได้มาสองใบนะ เปิดด้วยนี่ดีกว่าครับ แต้มชื่อเสียงครับ ลองดูครับ มันจะได้อะไรบ้าง โอ้โห อะไรวะเนี่ย มันไม่คิดจะไปไหนมั้งเลยเหรอเนี่ย อืม อีกทีอีกที แม่งมุมแม่งเอามาทำหาอะไรวะ โอ้ เซ็งเป็ดครับ อืม ก็อย่างที่เห็นครับ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับ เออ เดี๋ยวคงต้องเก็บใหม่ครับเพชร ก็เพชรที่ได้มาวันนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือจากการมาสู้หอคอยนี่นะครับ ก็ดีนะครับที่มีเพื่อนเก่งๆอยู่หลายคนนะครับ พอดีจริงๆผมอยากขึ้นไปชั้นที่ได้หกสิบเมตรนะครับ แต่ว่าขึ้นไปไม่ไม่ไม่ไหวครับ ก็ถ้าเกิดไม่ได้เพื่อนเก่งๆก็คงมาไม่ถึงชั้นนี้นะครับ โอ้ อะไรวะเนี่ย วันนี้มันเป็นวันอะไรเนี่ย วันหลังต้องดูฤกษ์ดูยามก่อนซะแล้วมั้งเนี่ย จะมาเปิดเนี่ย อืม แล้วก็อีกอย่างนะครับ ก็คือในโหมด อารีนานะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็มีได้เพชรอยู่เหมือนกันนะครับ เพชรแดงนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราขึ้น ขึ้นชั้นนะครับ ครั้งแรกนะครับ มันก็จะได้เพชรมานะครับ อันนี้ได้มาห้าเม็ดมั้ง ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะ ประมาณห้าเม็ดนะครับ ทองแดงระดับสามนะครับ อ๋อ อะไรวะเนี่ย ยัง ยังช้ำอยู่เลย อืม อ่ะ
Collect your reward and proceed to the next quest.
ดู quest นะ ได้อะไรมั่งเนี่ย อ๋อ ได้เพชรเพิ่มอีกแปดเม็ด โอ้ ยังดี ได้มาแปดเม็ด ตอนนี้เป็นยี่สิบสี่เม็ดละ อืม เดี๋ยวเก็บใหม่ครับ เก็บใหม่ครับ เพราะว่า ผมจำได้ว่ากิจกรรมเช็คชื่อมันจะให้สองร้อยเม็ดนะครับ ในวันที่ห้านะครับ ก็อีกสองวันครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอา อัศวินสี่ดาวครับ ไม่รู้จะได้ตัวอะไรครับ อืม ก็เดี๋ยวหาเพิ่มครับ ให้ได้สองร้อยห้าสิบเม็ด เดี๋ยวมาเปิดกันใหม่ครับ โอ้ อ่อนใจวันนี้ อืม ดูสิ อย่างที่เห็น เอ้ยอะไรกันวะเนี่ย โอเคนะครับ ก็ วันนี้นะครับ เปิดเพชรนะครับ ห้าร้อย เม็ดนะครับ ก็ได้อย่างที่เห็นนะครับ ก็ ไร้คำบรรยายครับ ก็ถ้าเกิด ผมมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปอัพขึ้นมาแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ